เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็คุณเคียวยะคุงนั่นเองนะคะ เย้อ้าวคุณเคียวยะคุณจะไปไหน
เคยังไม่อยู่เคยังไม่อยู่
<laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาทำตาม TikTok กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเย้
สุดเจ๋ง
ทุกคนคิดถึงไหมแบบทำตาม TikTok สุดเจ๋งนะคะ ซึ่งพี่ปาเนี่ยก็ไม่ได้ทำมาเนิ่นนานแล้วนะคะทุกคน
จริง ผมเนี่ยเป็น TikTok แนวจริง
ใช่แล้วนะคะ เป็นไงคะก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะคะ ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องราฟาเอลแล้วก็คุณเขียวยักษ์ของกันด้วยนะคะ ถ้างั้นเราไปดูคลิปแรกกันเลยดีกว่านะคะ ไปกัน
ยู
มาค่ะ คลิปแรกนะคะก็คือพี่ปาเนี่ยไปเจอมาใน TikTok นะคะ ก็คือแบบว่าเอ่อคนต่างชาตินะคะเขาจะทำแบบนี้ค่ะในห้องมืดๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะเขาอาจจะตั้งค่าก่อนละกันนะคะ ตั้งค่าให้มันเป็นเอ่อไบ
มัน
brightness ประมาณ
อันนี้ต้องเป็นผลไม้แน่เลย
อะไรเนี่ย อะไรอะไรคุยอะตั้งค่า brightness ให้มันมืดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการวางเลยค่ะอ้าวมองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ทุกคนขออภัยด้วย เพราะว่าเพื่อที่จะให้มันเอ่อ amazing นะคะ คุณเชียคุณจับตาดูนะอ่ะ
ไหน ผมจับตาและจับตูดดูอยู่
<laughs> โอเค อย่างแรกเลยเราใส่สีลงไปเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะว่าสีในตัวอักษรเนี่ยมันมันมันเออสัญลักษณ์แล้วกันนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทุกคนอ่าแต่ทำไมมันแบบมันยังไม่ค่อยเห็นอะเราต้องทำสีให้มันแบบมองเห็นใช่ไหมทุกคน
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยโคตรเท่
คน เห็นปะคือแบบมันเรืองแสงอะทุกคนออกมาข้างนอกก็ประมาณนี้นะคะ เข้ามาข้างในแบบ
ปลาอันนี้ไม่ใช่มอดใช่ไหม
เรืองแสง อันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ mod แล้วคือไม่ใช่ mod ด้วย
เฮ้ย
คือแบบมันไม่ใช้อ่ะ เออ ทุกคนนี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ที่เขาให้ปรับ setting แบบนี้นะ เพื่อที่ได้เพื่อที่จะได้เห็นแสงสว่างของมันได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ นี่ลักษณะการเรืองแสงของมันก็ประมาณนี้นะคะ คือจริงๆอ่ะมันสามารถเขียนอย่างอื่นได้นะคะ มันเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะ
จริงเหรอ
มัน ใช่แล้วแต่เราเลยนะคะ เป็นไงชอบไหมคลิปแรกก็แบบ
โคตรเฟี้ยว
ตกใจแล้วนะคะ เออ เห็นไหมขนาดหมาก็ยังยินดีด้วยเลยนะคะ โอเคถ้างั้น <laughs> ถ้างั้นเราไปดูคลิปที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน มาค่ะทุกคนเราก็จะมาอ่าเรียกสายฟ้ากันในอ่าคลิปที่สองนั่นเองนะคะ
ฮะ
ทุกคนฮะ
เรื่องสายฟ้า
ก็ก็ใช่ไง ก็เรียกสายฟ้าไง เออ
คุณเป็นทอ
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยกระตุก
โอเค
โอเค เรามาดูกันนะคะ วิธีเรียกสายฟ้าเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็คือพี่ป่าเนี่ยเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนที่อยากจะทำตามทำตามแล้วดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ โอเค มาอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เอ่อมี sticky piston มี slime block แล้วก็มี lightning rod เออเออแบบเป็นเชือกเชือกล่อสายฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็มี trident นะคะ แล้วก็ enchant เอ่อ enchant ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค มาเราจะมาดูกัน อย่างแรกเลยเราก็ทำการสร้างแบบนี้นะคะ อ่า เอา piston วาง slime วาง แล้วก็ lightning rod แล้วก็ตามด้วย slime ประมาณนี้
เนอะ แค่นี้
อ่า ใช่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการเซต อ่า weather thunder ซ้ายมือเลยนะคะ ซ้ายมือล่างคุณจะเอ่อทุกคนจะเห็นไหมคะ อ่า เซตไว้นะคะ ก็มันจะฝนตกแล้วนะคะทุกคน เราจะมาล่อฟ้ากันทุกคน อ่า อย่างแรกเลยเราจะปาตีศูนย์ไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคน อ่า ไม่ต้องเยอะมากนะคะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
ประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูกันนะคะทุกคน
เฮ้ย
นี่
โคตรเท่
ทุกคนเห็นไหม มันล่อฟ้าตลอดเวลาเลยอะทุกคน ก็คือแบบฟ้าผ่ามันก็จะมาผ่าที่เดียวตรงนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะมันมีเชือกล่อฟ้า เออ ล่อ ล่อสายฟ้านั่นเองนะคะ ทุกคน
สายล่อฟ้า
ใช่ ดูดิโคตรเท่อะเหมือนทอลงมาแบบ
คุณคุณคุณเป็นทอทอทอมาสถิตตรงนี้
<laughs> โอเค เสียงโคตรดังเลยอะทุกคนเห็นไหม คือ อ่าถ้าถ้าง่ายๆนะ ถ้าเล่นเวอร์ชันใหม่อะทำได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้ใช้ mod หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ทุกคน เป็นไง เป็นเป็นไงคลิปที่สองคุณตกใจอะ
โคตรเฟี้ยว โคตรตกใจอ่ะถ้าเอาไปทำแกงพื้นที่กรีดกราด
ใช่ไหม เออ นะคะ ถ้างั้นใครชอบ ใครชอบคลิปที่สองนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้างั้นเราไปดูคลิปที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน ยาฮู มาค่ะ คลิปที่ ที่ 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 ที่
สี่สาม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 
สาม สาม สามสี่
สามสามสามสี่นี่แหละ
สี่หรือสาม สาม
เออสามไปเลย
เราว่าสามว่ะ หรือสี่วะ หรือสาม
เพราะเราอันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งแล้วก็ไอ้เสาแล้วไฟฟ้าแล้วก็อันนี้สาม
อ๋อ โอเค โอเค มานะคะ เรามาดูคลิปที่สามกันดีกว่านะคะ คลิปที่สามนี้ก็คือเราก็จะไม่พ้นกับพวกระเบิดเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการสร้างเครื่องเอ่อยิงระเบิดนะคะ เพื่อที่จะไปฆ่าเจ้าอะไร เจ้าอะไรเอ่ย creeper ล้านตัว
ว้าว
โคตรเยอะทุกคน โอเค อย่างไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ วิธีสร้างสร้างยังไงนะคะ สร้างแบบนี้นะคะ อ่า วางหินไว้อย่างนี้ธรรมดานะคะ แล้วก็มี piston อย่างนี้ มี slime วางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มี อ่า อ่า มันชื่อว่าอะไรนะเอ่อ redstone repeater นะคะ วางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ย ก็วางด้วย อ่า dispenser ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยแบบนี้เลยครับอ้อแต่ต้องหาอีกทางนึงนะ อ่า แล้วก็ตามด้วย อ่า piston แล้วก็ slime นะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วอ้อต้องปรับเป็นสอง อันนี้ปรับเป็นหนึ่ง
ง่ายจังง่ายจัง
เป็นไง ประมาณนี้นะคะ
ง่าย
โอเค แล้วก็ตามด้วยปุ่ม แล้วก็ใส่ระเบิดตรงนี้เลยนะคะ อ่าปุ่มแตะใส่แบบนี้
แล้วเป็นยังไง
อ่ะ เรามาดูนะคะ อันนี้พี่ปาได้เตรียมระเบิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะปึ๊บ ไป ไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ ตุ้ม
เฮ้ย
ตุ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย โคตรเจ๋งอะอยากบินอะ
บินผมอยากบิน
คุณ คุณมุดเข้าไปไม่ได้ คุณจะมุดได้ไหมเนี่ย คุณบินได้ไหม อ้าวคุณเจ้ายามันหายหมดเลย คุณนะคุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละ คุณทำพลาด
ผมผมผมอยากบินบ้าง
เป็นไงทุกคนแบบเครื่องยิงนะคะ ที่แบบว่า อ่า การันตีมาแล้วว่าแม่นนะคะทุกคน <laughs> แต่คุณคิวยะคุณทำพังอะความผิดคุณนะทุกคน เออ
มันมันผิดพลาดทาง
อะไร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 
อ่าทางเทคนิค
เออ ทุกคน รู้สึกว่าระเบิดนี้เราสามารถทำตามง่ายมากเลยนะคะ อ่า ถ้าใครอยากทำตามเนี่ย สัก เอ่อ กอคลิปไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถทำตามได้แล้วนะคะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูคลิปที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน ยู มาค่ะ คลิปที่สี่ใช่ไหมอ่า คลิปที่สี่นะคะ ก็คือแบบว่าอยากจะบอก อยากจะมาบอกทุกคนเว้ย ก็คือ ซึ่งแบบไม่รู้นะว่าทุกคนจะรู้หรือเปล่า หรือน้อยคนที่จะรู้นะคะ ก็อยากจะมาบอกกับคนที่ไม่รู้นั่นเอง ส่วนคนที่รู้แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ อ่า <laughs> นั่นแหละ โอเค ก็คือแบบว่าพี่นี่ไม่รู้มาตั้งนานแล้วนะ สำหรับคุณคิวยะเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ทุกคน อ่า ก็คือทุกคนเห็นไหมคะว่าดาบเพชรเนี่ยมันมี เอ่อ การโจมตีอ่ะ ไอ้แท็กการโจมตีก็คือแบบว่า damage อ่ะ เออ พลังโจมตีอ่ะ เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะ เจ็ดพลังโจมตีนะคะ แต่ แต่ทำไม ทำไม ทำไม คือ ทำไม pickaxe ไม่ใช่ดิ ไอขวาน ขวานไม้อ่ะ ทำไมมันมี เจ็ดพลังโจมตีกัน ใช่ไหม
ใช่มันเท่ากันได้ยังไง
เลยอะ ใช่
เราจะคราฟดาบเพชรไปทำไมในเมื่อเราสามารถหาดาบเพชรตั้งแต่เริ่มเกม
ใช่แล้วทุกคน คือแบบ ฮะ แต่เรามาดู wooden sword ก็คือดาบไม้นะคะ ก็คือมันมี อ่า อ่า สี่ สี่พลังโจมตีนั่นเอง ก็คือมันน้อยมากนะคะ อ่า แต่คือมันแตกต่างตรงที่ว่าไอ้ขวาน ขวานไม้เนี่ยกับ เอ่อ ดาบเพชรเนี่ย ก็คือมันแตกต่างตรงที่ความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าเราแบบว่าใช้ทำ damage monster เริ่มเกมนะ ถ้าเราก็จะเป็นเลือกเป็นขวานไม้ดีกว่านะคะ ทุกคน เป็นไง เนาะ เพื่อที่แบบ เออว่ะ แบบเริ่มเกมมาเราก็มีดาบเพชรแล้วอะ อืม อะไรประมาณเนี้ย แบบใช้ทดแทนไปก่อนอะ
ใช่เราแบบไม่ต้องไปหา
ใช่ ก็ประมาณนั้นนะคะ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มกันจริงๆดีกว่านะ ทุกคนเห็นข้างหน้านี้ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ มันคือแบบว่า อ่า ประตูสู่ Ender Dragon นั่นเองโอเค
ครับผม
ถ้าเราไปกัน ไปเรา เราจะไปดูกันนะคะว่า อ้า ตกมาก็ตายเลย
อ๋อ
เกือบแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่
<laughs> โอเค อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เข้ามาตรงนี้เลย ตรงบ่อใต้มังกรเลยนะคะ เห็นเขาทำแบบ เหมือนเขา เอ่อ spawn Wither เนี่ย ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ทุกคน ใช่ คือพูด พูด พูดไม่ผิดค่ะ ก็คือ Wither เนี่ย คือเขาทำการ spawn Wither ไว้ข้างล่างนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน โอเค เราทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะวาง spawn ไม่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 ต้องลึกมากคุณยะ เอาประมาณสอง เอ้ย ประมาณสองบล็อกก็พอ ประมาณนั้น โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคทำทำทำให้มันแบบว่าให้เหมือนในคลิปแล้วกันนะ อย่างที่เห็นมานั่นเองนะคะ ทุกคน โอเค เพื่อที่จะอ่าน้อยผิด <laughs> น้อยความผิดพลาดนั่นเอง ไม่อยากให้มันผิดพลาดบ่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูไม่สนุกนะทุกคนนะ อืม โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ก็คือเขาจะเสก spawn wither ไว้แบบนี้ อ่ะ
ฮะ
พอเขา spawn
นี่มันเบสไหมเหรอ
เออ เออทำอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วเขาก็ทำการใช้ soul sand ไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางหัว wither ไว้แบบนี้
ฮะ
ก็คือ wither อ่ะมันก็จะติดตรงนี้เลย เข้าใจปะคุณเชียะ
อ่า
คือมันไม่สามารถบินไปไหนอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันติด bedrock ไง อ้าว
อ้าว
แต่ทำไมมันออกไปอ่ะเฮ้ยเห็นในคลิปมันติดอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
อ้าว อ้าวเฮ้ยที่คุยกัน
เอ้ยโดนต้ม <laughs> แต่คือเออมันมีเรื่องนึงที่แบบว่าพี่ปาไม่รู้มาก่อนนะคะ คือ wither มันมันมีการ spawn แบบนี้ได้ด้วยนะ เออคือก็เพิ่งรู้นี่แหละครั้งแรกนะคะ ก็คือเหมือนในคลิปอ่ะ
หรือเราเราต้องขุดลงบล็อกหนึ่ง
ก็คือในคลิปอ่ะ คือแบบ wither มันจะติดตรงอ่า bedrock นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบว่ามันไอเนี่ย มันติดอะเออให้มันติดไม่ไม่เหนียวไปไหนอะแล้วเราก็ตีฟรีนะคะสำหรับคนเอาชีวิตรอดนะ เห็นไหม
เนี่ย
ไม่คุณยะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็บินออกเชื่อดิ
ไม่หรอก
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าหัวโผล่ดิลงมา
เฮ้ยเฮ้ยดู
ลง
ดูดู
อย่าเรียบร้อย
โอเค แล้วเราก็โจมตีไปเลยตุ้ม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 แต่
ลงมาลงมา อ๋ออืม
ดู นี่นี่
อืมอืม
นี่
อืมอืม
เออ
มันเฟี้ยวมั้ง
เออ ก็ขังมันใต้ดินเนี่ยแหละค่ะทุกคน
อืม
แต่ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะคะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าในคลิป TikTok เอ่อฝรั่งคนหนึ่งนะคะ เขาทำแล้วมันติดอยู่ตรงนั้นอะแล้วคือแบบเขาตีฟรีเลยนะทุกคนนะ อ่า พี่ป่าจะทำพลาดก็ได้นะ ใครทำสำเร็จก็อย่าลืมมาบอกพี่ป่าด้วยนะคะ โอเค ถ้าเรามาดูคลิปต่อไปเลยกันเลยดีกว่าถ้าไปกัน มาค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า เอ่อ คือเหมือนเหมือนเขาแบบเปรียบเทียบกันนะคะในใน TikTok นะว่า เออ creeper เนี่ยมันมันแบบมันไม่มีแขนอะคือมันจะไต่ขึ้นมาฆ่าคุณเคียวยะได้ไหมนั่นเองนะคะทุกคน
ไม่ได้หรอก
แล้วก็ซอมบี้เนี่ยมีแขนเนี่ยมันสามารถไต่ขึ้นมาฆ่าคุณเคียวยะได้ไหมอ่า อันนี้มันเป็นข้อสงสัยเหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้างั้นอย่างแรกเลยเรามาเสกซอมบี้กันดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมีแขนนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีมีโอกาสที่จะขึ้นมาฆ่าคุณเคียวยะได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า เรามาดูกันนะคะว่า
ว่าขึ้นไม่เป็น
อ่ามันจะขึ้น <laughs> ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมดูดู
ว่าเป็นซอมบี้ขึ้นไม่เป็นว่า
เออ ขึ้นไม่เป็นไว้
ไม่วาย
ไว้ไว้ขึ้นไม่เป็นเนี่ยทุกคน
วาย
ซอมบี้มันขึ้นไม่เป็นนะคะ ทุกคนคือมันมีแขนนะทุกคนเห็นไหมอันนี้ย้ำนะมันมีแขน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวอ้าว
เอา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 
อ๋อ <laughs> มันเยอะทุกคน
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
เอาจริงๆเปอร์เซ็นต์อะเอาง่ายๆนะตอนแรกอะคือมันเยอะเอ้ยมันมันน้อยไงคือมันขึ้นมามันเห็นมันมันช่วยดันอะกระโดดกระโดดอะเห็นไหม อ่ะแต่ถ้าเป็นจำนวนน้อยล่ะอ่ะทุกคนเรามาดูกันแต่ทับ คิว ก่อนนะคะทุกคน อ้าวอีทับ คิวตัวเองทำไมล่ะครับ
อ้าว
คิว แอท อี ดิ อันนี้ทับ
อ้าวกำลังตายกำลังตายอ่ะ
คิวแอท อี โอเค เรามาดูกันนะคะว่า อ่ะมัน มันจะเป็นยังไงนะคะอ่ะใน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 ไข่ monster อะไข่ monster น้องหายไปไหนอะโอเค
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคต่อไปนะคะเราจะมาดู creeper กันนะคะเรามาเริ่มตัวแรกก่อนก่อนดีกว่านะคะอ่ะ คุณยะจะทำเซตนี่ทำไมทำเซตไหนเลย
เออว่ะมันต้องมืดกลางคืนเนาะ
เออใช่ nice โอเคปึ๊บ ประมาณนี้เรามาดูตัวแรกกัน ตัวแรกมันจะฆ่าคุณได้ไหม
อุ้ยมันเหมือนจะปีนได้เลย มาดิมาดิมาดิเฮ้ย เอ้ยเอ้ย
ฆ่าดิขึ้นดิขึ้นดิ
ขึ้นดิ
อ่ะประมาณนี้ ดูดิขึ้นอ่ะ
เฮ้ย มึงเห็นกูเป็นศัตรูจริงปะเนี่ย
<laughs>
เออมาแล้ว เอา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 
ก็คือ creeper ในจำนวนน้อยนะคะทุกคนคือแบบสามตัวมันก็พากันขึ้นมาได้แล้วนะคะซึ่งซอมบี้เนี่ยต้องใช้จำนวนเยอะนะคะเออซึ่งสามารถจะขึ้นมาฆ่าคุณเคียวยะได้นั่นเองนะคะเพราะว่าอะไร
แล้วผมไม่ตายข้าว
เพราะว่ามันช่วยช่วยกันดันขึ้นมานั่นเองนะคะซอมบี้ส่วน creeper ก็เหมือนกันค่ะแต่มันจะใช้จำนวนที่น้อยกว่านั่นเองนะคะทุกคนเป็นไงเออมันก็เป็นเคสหนึ่งนะคะซึ่งตัวที่ไม่มีแขนน่ะเก่งในการปีนเหลือเกินนะ
โอ้เจ๋งอ่ะ
<laughs> ไอ้แค่ creeper เนี่ย
งั้นผมไปตัดแขนแป๊บเดี๋ยวผมมา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ได้อะ
อ่าโอเคเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องราฟาเอลแล้วก็คุณเคียวยะคุงกันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปลุ้นกันว่าคลิปอะไรไปกัน อะไรคุณเคียวยะคุณเป็นไร
เราเราเรียนเราเรียน